สวัสดีบ้านนอกบ้านนอกนะครับสวัสดีเพื่อนๆจากช่อง Channel สวัสดีบ้านนอกนะครับ Hi_so Bannork ของนนท์นะครับ วันนี้ พามาดูแปลงนาอินทรีย์นะครับหอมแผ่นดินแอดดอยงามที่นนท์ทำอยู่นะครับ วันนี้ได้เวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ ข้าวเหลืองเต็มทุ่งเลยวันนี้นะฮะ เช้าวันนี้อากาศสดใสมากออกจะร้อนร้อนนิดนึงอากาศประมาณ 35 องศาแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ วันนี้รถเกี่ยวจะมาประมาณ 11:30 นนะครับ แจ้งเวลาไว้แล้ว เดี๋ยวนนท์ให้ดูแปลงนาของนนท์ก่อนมีของดียังไงนะครับ เข้ามาดูกันนี่ครับ อันนี้เป็นแปลงนานะครับ หอมแผ่นดินแอดดอยงามนะครับ เป็นแปลงนาที่เราตั้งใจทำแบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี ในการเพาะปลูกตลอดการเพาะปลูกตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดเลยนะครับ เห็นไหมว่าข้าวรวงสวยมากนะครับ มันเป็น อะไรที่เราภูมิใจ นิดนึงนะครับ ภูมิใจ นิดนึงในเรื่องของการทำนานะครับ ทำนาวันนี้นะครับ เรา ปลูกข้าวแบบอินทรีย์แล้วเราได้ผลผลิตนะครับ ข้าวของเราสวยมากนะครับ ถึงแม้ว่าผลผลิตมันจะไม่เทียบกับของเคมีนะ แต่ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าในระดับนี้นะครับ พอใช้ได้หรือเปล่านะครับ ทีนี้ให้ดูรวงก่อน รวงของนนท์จะเป็น รวงข้าวมันจะใส นะครับ ใสแล้วก็แข็งแรง นะครับ รวงยาวอยู่นะ ถือว่ารวงยาวแล้วก็เมล็ดใส ซึ่งจะแตกต่างกับของแปลงนาของเพื่อนบ้านที่เป็น ข้าวสายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าของเขามันจะไม่ใสขนาดนี้ มันจะเขียวๆกระดำกระด่างอะไรก็ตามแต่ด้วยความที่เขาใช้สารเคมีเนาะ อันนี้คือมันมีภูมิต้านทานในตัวมันนะคะ ข้าวก็จะไม่เป็นโรค นะครับ ทีนี้ให้ดูตรงนี้นิดนึงว่าของดีที่มีอยู่ในนา มีอะไรบ้าง นี่ค่ะเพื่อนๆรู้จักหรือเปล่า ซูมใกล้ๆก่อน เห็นไหม อันนี้เรียกว่าแหน่แดงนะครับมันใช้แหน่แดงในการผลิตปุ๋ย นะครับ ผลิตปุ๋ยให้กับแปลงนา และเห็นไหมว่าภายในแต่ละกอของข้าวไม่มีต้นหญ้าขึ้นเลย เพราะว่าแหน่แดงเป็นตัวคลุมหญ้าให้เป็นอย่างดีนะครับ แหน่แดงคืออะไร หลายคนสงสัยนะครับ แหน่แดงเป็นพืชชนิดเฟิร์นนะครับ เป็นพืชสองชนิดที่อยู่ร่วมกันนะครับ ก็เป็นเฟิร์นนะฮะ ลักษณะนี้เหมือนเฟิร์น เขาเรียกว่าเฟิร์นนะครับ แล้วก็ในใบเล็กๆตรงนี้นะครับ จะมีสาหร่าย นะครับ จะมีสาหร่ายอยู่ข้างในนะครับ สาหร่ายสีแดงที่ผลิตสีเม็ดสีให้เป็นสีแดง สองตัวนี้นะครับ มีหน้าที่ตรึงไนโตรเจน ก็คือดึงไนโตรเจนจากอากาศลงมาสู่รากนะครับ รากเขายาวไหมถามว่าหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมันเอาแหน่แดงมาปล่อยเนี่ยมันจะเป็นวัชพืชหรือเปล่านะครับต้องให้ดูก่อนว่ารากของแหน่แดงประมาณแค่นี้เองนะครับ รากของแหน่แดงมีประมาณ1เซนติเมตรถึง1เซนติเมตรครึ่งแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ลงดิน นะฮะแล้วก็ไม่มีปัญหาไม่ต้องกลัวว่ามันจะดูดอาหารจากดินเพราะว่ามันมีหน้าที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศแล้วก็ออกไปยังรากเพราะฉะนั้น ภายในน้ำภายในดินของเราเนี่ย ก็จะมีไนโตรเจนหรือว่า สารตั้งต้นของธาตุยูเรียนะครับที่พืชต้องการในการเจริญเติบโตนะครับตรงนี้มีอยู่เต็มเลยนะฮะ ที่แปลงนาหอมแผ่นดินของเรานะครับถ้าเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ใครอยากได้ก็มาตักเอาได้เลยนะครับแชร์ให้เพื่อนๆเพราะว่าทุกครั้งที่เราไป สอนไปพูดให้ความรู้เกี่ยวกับชาวบ้านเกี่ยวกับการทำข้าวอินทรีย์เนี่ย ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้จะต้องพูดถึงเนาะ แปลงหนึ่ง1 ตัน หนึ่งไร่ของเราเนี่ยนะครับถ้าเอาแหนแดงไปปล่อยมันจะผลิตปุ๋ยพืชสดได้ประมาณ1 ตันเลยทีเดียวนะครับถ้าเต็มพื้นที่นะถ้าเต็มพื้นที่สามารถผลิตปุ๋ยพืชสดได้ประมาณ1 ตันหมายถึงว่า พอเวลามันตายไปแล้วมันครบ ช่วงเวลาของเขาแล้วนะคะประมาณ4 เดือนถึง5 เดือนก็แล้วแต่เขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยพืชสดไปนะครับดินของเราก็จะนุ่มขึ้น นะครับตัวนี้นะ ถามว่า เรา เอาไปปล่อยได้ไหมได้นะครับ
เกี่ยวแล้วนะ
เกี่ยวข้าววันนี้จ้า คนนี้ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวไป ยิงง่ากัน
จ้ะแฟนคลับมานะแฟนคลับมาสอบถามตรงนี้เอาไปปล่อยได้ไหมได้นะครับนอกเหนือจากมีหน้าที่ตรึงไนโตรเจนให้กับแปลงนาให้มันสวยขนาดนี้แล้วตรึงปุ๋ยนะครับหาไนโตรเจนเอามาลงมายังรากแล้วก็ลงสู่ดินนะคะตัวที่สองของมันก็คือมันช่วยคุมหญ้าให้ดูก่อนว่าแต่ละกอข้าวของผมเนี่ยนะครับ ไม่มีหญ้าขึ้นเลยเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะคุมผิวน้ำนะครับประโยชน์ข้อที่3นะฮะ ประโยชน์ข้อที่3ก็คือมันรักษาความชุ่มชื้นได้ในกรณีที่ดินในน้ำมันแห้งลงนะครับน้ำมันแห้งลงน้ำในแปลงนาแห้งลงปกติถ้าเราใช้การสูบน้ำเข้านาประมาณเดือนละ1 ครั้งนะครับตัวนี้จะช่วยคลุมไม่ให้น้ำมันระเหยเร็วนะครับจะทำให้น้ำค่อยๆระเหยแล้วก็พอมันคลุมไปถึงผิวหน้าดินมันก็จะรักษาความชุ่มชื้นได้อีกเป็น2 อาทิตย์เพราะฉะนั้นจากเดือนละครั้งที่ต้องสูบน้ำใส่นาก็อาจจะเป็น1 เดือนครึ่งต่อ1 ครั้งนะครับช่วยในการประหยัดน้ำข้อต่อไปข้ออะไรละ ถ้าจะไม่ผิดข้อที่4นะครับข้อที่4นะฮะแหนแดงตัวนี้นะครับช่วยในเรื่อง การเป็นอาหารสด ให้กับสัตว์ของเรานะครับลองเอาไปปล่อยใน บ่อเลี้ยงปลานะครับไม่ใช่ว่าไปปล่อยนะไปหว่านนะฮะบ่อเลี้ยงปลานิลบ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับแหนแดงนะครับปลาดุกปลานิลชอบมากนะครับจำพวกปลากินพืชเนาะ เป็นปุ๋ยเป็นอาหารโปรตีนอีกชนิดหนึ่งนะครับหรือใครเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไปให้เป็ดเอาไปให้ไก่กินได้นะครับเนี่ยของนนก็ มีแม่ไก่อารมณ์ดีกับ กบกับ ปลาดุกวันนี้เราจะเอาไปให้น้องกบน้องปลาดุกน้องไก่ได้กินกันนะครับนี่คือประโยชน์ของแหนแดงนะครับถ้าใครสนใจนะติดต่อมาทางช่อง YouTube นี่เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะหาวิธีจัดส่งไปให้เนาะอาจจะเสียค่าจัดส่งนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะครับอยากได้แหนแดงก็สามารถมาเก็บเอาที่แปลงนาหอมแผ่นดินนะครับ search ไปตรงที่เพจนะครับหอมแผ่นดินแอดดอยงามนะครับหอมแผ่นดินแอดดอยงามเนาะก็จะเจอที่อยู่แล้วก็มาตามปักหมุดได้เลยนะครับเจ้าของไม่ห่วงเจ้าของไม่ห่วงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามถ้าสมมติว่าใครชอบวิถีบ้านนอก บ้านนอกบ้านนอกของหนูนะครับ so Bannork so Bannork ก็คือบ้านนอกบ้านนอกของหนูเนี่ยนะคะเป็นวิถีชาวบ้านเนาะเรากำลังเริ่มทำช่อง YouTube ใหม่นะครับเผยแพร่วิถีชีวิต ง่ายๆเรียบง่ายของชาวบ้านนะครับชาวบ้านท้องถิ่นของอำเภอพานจังหวัดเชียงรายว่า มีวิถีชีวิตอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับทางด้านวัฒนธรรมศิลปะนะครับแล้วก็ทางด้าน agriculture หรือว่าการปลูกพืชนะครับมันมีหลายๆอย่างรวมกันนะครับให้ดูข้าวอีกนิดหนึ่ง ข้าวรวงก็โอเคนะฮะข้าวรวงสวยโอเคเนาะแต่ว่าเมล็ดใสมากนะครับข้อแตกต่างก็คือเมล็ดใสจากที่หลายๆคนขับรถผ่านไปผ่านมาแล้วหัวเราะเยาะใส่ว่าเอ๊ะทำไมข้าวมันต้นไม่โตจังข้าวทำไมมันแคระมันแกรนจังตอนนี้ข้าวเหลืองเต็มทุ่งแล้วนะครับแล้วก็ มีหลายคนมาแอบถามแอบกระซิบถามขอเอาไปเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ไหมทำไมเมล็ดมันสวยจังอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีการตายคอรวงเลยนะครับเพราะเราใช้เชื้อราในการคุม นะครับคุมแมลงคุมเพลี้ยคุมเชื้อราต่างๆนะครับใช้บิวาเรียไตรโคโดมาแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำหมักนะครับฮอร์โมนนมส่งนมสดใส่เข้าไปนะครับอันนี้บำรุงเม็ดเม็ดก็เต่งตึงเป็นอย่างดีปีหน้าเราจะเริ่มทำแบบเต็ม steam เพราะว่าเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะพัฒนาไปเรื่อยๆใครที่ สนใจจะทำ ปุ๋ยยูเรียสูตรน้ำนะครับจากถั่วเหลืองเดี๋ยวนนจะทำคลิปขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับเอาไว้ใส่ข้าวก็ได้ใส่ผักก็ได้เนาะโอเควันนี้ลาเพื่อนๆไว้ตรงนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ Hi so Bannork นะครับสวัสดีบ้านนอกบ้านนอกนะครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามช่องนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันรอบหน้าสวัสดีจ้า